สวัสดีครับ เพื่อนๆ นักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ก็จะนำเหรียญ ที่ระลึก ชนิดสองบาท มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับทราบข้อมูล เกี่ยวกับ จำนวนการผลิต เกี่ยวกับ การ เก็บสะสม นะครับ เหรียญ ชนิดสองบาท ที่ระลึก นะครับก็จะมีอยู่ สี่เหรียญ ที่จะมาให้ข้อมูล ให้เพื่อนๆนักสะสม คนรุ่นใหม่ ได้เก็บสะสมกัน ก่อนที่จะไปรับ ฟังข้อมูลเหรียญนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเพื่อนๆ จะไม่พลาดกับคลิปต่อไป มาชมเหรียญแรกนะครับ เหรียญชนิดสองบาท เป็นเหรียญกาญจนา นะครับ สวยงามนะครับหนา นะครับ กาญจนาชนิดสองบาท นะครับกาญจนา รุ่น อื่นๆถ้าไม่แปลก ก็ไม่มี ความนิยม นะครับกาญจนารุ่นนี้ นะครับไม่ไม่ต้องแปลก แต่ก็ควร สะสม เนื่องจากว่ามันผลิตน้อยนะครับ ชนิดสองบาทผลิตน้อย ผลิตอยู่ที่ประมาณ สามล้านเหรียญ นะครับ อาจจะไม่ถึงนะครับเพราะว่าผมก็จำข้อมูลไม่ได้ นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใด พบเจอนะครับก็เก็บ สะสม เพื่ออนาคตข้างหน้าจะมีราคา นะครับ ก็มาเหรียญที่สองนะครับชนิดสองบาทเช่นกัน นะครับก็มีความหนาเหมือนกันเท่ากันนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญปีต้นไม้ นะครับ ปีต้นไม้แห่งชาติ นะครับชนิดสองบาท นะครับถ้าเป็นชนิดสิบบาท ก็มีการนิยมเล่นหากันณปัจจุบัน นะครับชนิดสองบาทนี่ก็ มีความนิยม แต่ยังไม่มีราคา สูงนะครับ ก็ น่าสะสมนะครับใครพบเจอก็เก็บสะสมไว้ก่อนนะครับ มาเหรียญที่สามนะครับก็ชนิดสองบาทเช่นกัน นะครับ ก็หนาเหมือนกัน นะครับก็ เป็นรัชมังคลา นะครับ นี่สองบาท ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ผลิตน้อยนะครับ ผลิตน้อยประมาณ สองล้าน เหรียญนะครับ ก็ควรเก็บสะสมนะครับสำหรับ ที่ระลึกสองบาท นะครับเหรียญสุดท้ายนะครับก็ เป็นเหรียญชนิดสองบาทเหมือนกัน เจ็ดสิบสองปี การ สถา เจ็ดสิบสองปี การสหกรณ์แห่งชาติ นะครับ ปีสามหนึ่งเหมือนกัน ก็ทั้งสี่เหรียญนี้นะครับ ถ้าพบเจอก็เก็บสะสม นะครับ รอ ราคาในอนาคตข้างหน้า นักสะสม จะต้องตามหาแน่นอน เนื่องจากว่า ผลิตน้อยนะครับผลิตน้อย นะครับ ก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับ ได้ติดตาม ช่องเรา ช่องสมาคม ชาแนล จะนำข้อมูลเหรียญ ที่ มีอนาคต แล้วก็มีราคาเหรียญแปลก ราคาเกินหน้าเหรียญหรือเหรียญเก็บสะสม นะครับนัก สะสมรุ่นใหม่อาจจะยังไม่ได้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญมากเท่าไหร่ ติดตามช่องสมาคม ชาแนล นะครับจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ ที่ นักสะสมรุ่นใหม่ ควรสะสม รอราคาในอนาคตต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ